สวัสดีครับมาดูผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับของวันที่ 4 ของวันศุกร์นะครับไต้หวันกับเกาหลีจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ แล้วก่อนอื่นนะครับใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับแต่ท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละ600 บาทนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วเลขของวันศุกร์คือเลข 77 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 77 บวก 24 ได้ 01 นะครับ 77 ลบ 24 ได้ 53 นะครับ คือกดตั้งแต่ 53 54 55 ไล่ไปถึง 7 5 7 6 7 7 ไปถึง 99 00 01 นะครับ ครบคือ4 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ แต่อย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ หรือจะรูดครบก็แล้วแต่นะครับ ตามแต่สะดวกนะครับ ก็มาถูกไต้หวันนะครับ รอบแรกเลยไต้หวันถูกไปไต้หวันปิด2ล่าง 75 นะครับ โอเคนะ ส่วนถ้าไต้หวันถูกก็แนะนำว่าหยุดนะครับ ไต้หวันไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่เกาหลีนะครับ